เขี้ยวนำทัพซานต้าชิงทองซีเกม สวัสดีครับแฟนๆ YouTube มวยไทยอะราวด์เดอะเวิลด์สำหรับเทปนี้ครับเป็นเทปพิเศษครับเป็นการต้อนรับกีฬาซีเกมครั้งที่ 31 ครับที่จะทำการแข่งขันในระหว่างวันที่ 13 ถึง 23 พฤษภาคมนี้ที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนาม ซึ่งซีเกมหนนี้ก็เหมือนทุกๆครั้งครับที่มีทั้งกีฬาสากลและสารพัดกีฬาพื้นบ้านให้ร่วมชิงชัยนับเหรียญกันชนิดที่ว่าอุตลุดหนึ่งในนั้นก็มีวูซูครับหรือศิลปะการต่อสู้ของจีนก็มีให้นักกีฬาในแต่ละชาติเข้าร่วมชิงชัยกันด้วย อย่างก่อนนะครับว่าวูซูในซีเกมหนนี้แบ่งการแข่งขันออกเป็น2ประเภทนั่นก็คือเถาลู่หรือยุทธลีลา กับซานฉวนหรือซานต้าครับก็คือการประลองยุทธนั่นเอง และในคลิปนี้ครับเราจะเน้นไปที่การแข่งขันวูซูซานต้าหรือการประลองยุทธ โดยการแข่งขันในคราวนี้มีนักมวยไทยชื่อดังอย่างเขี้ยว พรัญชัย เป็นตัวแทนทีมชาติไทยลงชิงเหรียญทองด้วย และการแข่งขันวูซูครับจะแข่งกันในระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 นะครับพฤษภาคม จะชิงชัยทั้งหมด 8 เหรียญครับแบ่งเป็นชาย 4 รุ่นพิกัด 56 กิโลกรัม 60 กิโลกรัม 65 กิโลกรัมและ 70 กิโลกรัมส่วนประเภทหญิง 4 รุ่นครับพิกัด 48 กิโลกรัม 52 กิโลกรัม 56 กิโลกรัมและ 60 กิโลกรัม สำหรับทีมชาติไทยของเราครับส่งนักกีฬาชิงชัยทั้งหมด 4 รุ่น โดยมีทางอาจารย์บารมีกุลสวัสดิ์มงคล อดีตนักวูซูทีมชาติไทยควบคุมและดูแลการฟิตซ้อมครับ เริ่มกันที่ความหวังเต็งหนึ่งของทีมวูซูซานต้าทีมชาติไทยกันนะครับพิกัด 56 กิโลกรัมชายธงชัยหัวนาคหรือเขี้ยว พรัญชัย หนึ่งในนักชกแถวหน้าของศึกเกียรติเพชรครับเจ้าของแชมป์มวยไทยของเวทีมวยลุมพินี3เส้นนะครับแชมป์ประเทศไทย2เส้นและแชมป์ช่องเจ็ดสีอีก1เส้น เพิ่งลงแข่งขันซานต้าในระดับนานาชาติเป็นครั้งแรกก็จริงครับแต่สตาฟโค้ชมั่นใจครับว่ามีพื้นฐานเตะต่อยดีเยี่ยมอยู่แล้ว และพอเสริมเทคนิคแบบซานต้าเข้าไปแล้วเจ้าตัวมีพรสวรรค์ครับเรียนรู้ได้รวดเร็วถือว่าเป็นความหวังอย่างไม่ต้องสงสัย พิกัด 65 กิโลกรัมชายจารุวัฒน์ขุนเพชรหรือเดินชนเล็กโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกอดีตนักชกในรายการของแม็กมวยไทยดีกรีเจ้าของเหรียญทองแดงเมื่อซีเกมหนที่แล้วที่ฟิลิปปินส์ในพิกัด 60 กิโลกรัม มาหนนี้ครับอัพน้ำหนักมาชกในรุ่น 65 กิโลกรัมก็ยังอยู่ในกลุ่มความหวังเพราะว่าสะสมกระดูกประสบการณ์และเทคนิคจนหนนี้ต้องได้ลุ้นเหรียญทองอย่างแน่นอน พิกัด 48 กิโลกรัมหญิง จันทการมโนบาลครับหรือพญาหงส์อโยธยาไฟยิม เจ้าของแชมป์โลกมวยไทยสมัครเล่นหลายสมัยอดีตแชมป์สหพันธ์มวยไทยอาชีพโลก WPMF คนนี้ลองย้ายเวเปลี่ยนสายมาลองสู้ในแบบวูซูซานต้าดูบ้าง ที่สำคัญครับเธอเป็นญาติกับละลิสามโนบาลหรือลิซ่าแห่งวงแบ็คพิงค์ด้วย และพิกัด 52 กิโลกรัมหญิงรัชชาชำนาญจิตหรือแตงโมลูกบุญมีอดีตนักมวยไทยสมัครเล่นและโววีนั่นทีมชาติไทยที่หลังจากประสบความสำเร็จ คว้ารางวัลนักวูซูยอดเยี่ยมในกีฬาแห่งชาติเจ้าตัวติดใจครับหันมาเล่นวูซูซานต้าแบบเต็มตัวก่อนจะติดทีมซีเกมหนนี้ในที่สุด สำหรับกติกาคร่าวๆครับจะได้ดูวูซูซานต้ากันแบบสนุกและมีอรรถรส ในการแข่งขันครับจะใช้เวทียกพื้นไม่มีเชือกกั้นชก3ยกยกละ2นาทีพัก1นาทีนะครับผู้ชนะจะต้องชนะ2ใน3ยกหรือชนะก่อนใน2ยกแรกก็ไม่จำเป็นจะต้องแข่งยกที่3อนุญาตให้ใช้หมัดเตะถีบและทุ่ม ถ้าโจมตีด้วยหมัดจะได้1คะแนน ใช้ขาโจมตีตั้งแต่สะโพกลงไปนะครับได้1คะแนนเหนือสะโพกขึ้นไปนะครับได้2คะแนนทุ่มโดยที่ฝ่ายกระทำไม่ล้มตามได้2คะแนน ถ้าล้มตามได้1คะแนนทำคู่ต่อสู้ตกเวทีได้2คะแนนและถ้าใครตกเวที2หนในยกเดียวกันถือว่าแพ้ในยกนั้น รับชมจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างหรือจะร่วมส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยสามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คอมเมนต์ในวิดีโอนี้นะครับถ้าถูกใจกดไลค์ Subscribe ช่องมวยไทยราเดเวอร์ด้วยนะครับ